เอาเลยครับ สวัสดีครับผมวันนี้นะครับอยู่กิตแบดบัดนะครับผมวันนี้เราก็จะมา solo rank กับการรีวิว skin ใหม่นะครับ Witching Hour จินนานี่นะครับผมเป็นจินนาร่างหุ่นยนต์
Welcome to Arena of Valor.
พ่อมดโคตรเท่ครับผมดูดิ <laughs> แต่รู้สึกว่าจินนาเนี่ยน่าจะเป็น skin level แรกของ Valor Pass นะครับ รองเท้าลูกดาวไป
Prepare to engage.
เกมนี้ เล่นจินนาทีไรผมไม่ค่อยชอบเล่นรองเท้าต้านสถานะนะครับ
ขอบคุณมากๆนะครับที่มาช่วย
เอฟเฟกต์ไม่น่าเปลี่ยนเพราะว่าเลเวลแรกนะครับผม เนี่ยไม่เปลี่ยนด้วยรูปประคำยังเป็นสีเหลืองอยู่เลยนะฮะ เอาเด คือจินนานี่ก็เป็นตัวละครหนึ่งที่ ไม่ได้เก่งอะไรมากนะครับ คือมันจะเก่งบาง comp อย่างเช่นฝั่งตรงข้ามแบบ ตัวพิ้วน้อยๆหรือว่าต้องเข้ามาตีใกล้ๆเนี่ยจินนาก็จะเก่งนะครับ เกมนี้ก็โอเคนะเพราะว่ามันมีกบมีฮายาเตะที่แบบไม่ได้ไกลมากนะครับแล้วก็มีหยานใช่ไหม
Our Slayer Lane tower is under attack.
เราก็พอจะได้เล่นนะครับผม เวลาเล่นจินนาเนี่ยก็ ต้องดูฮีโร่ฝั่งตรงข้ามสัก3ตัวนะครับ ยังไม่เลเวล4เลยเพื่อนขอเลเวล4ก่อนครับ อ๋อเลเวล4พอดีครับผม ไอ้กบจะตายครับผม เอามันเพื่อน
First blood.
โอ้โห หยาบเลยฮะ ฟิกหนีไปแล้ว <laughs> โชคดีอาต้า <laughs> ไม่มีมานาครับ
An enemy has been defeated.
ผม เอาเดเคนเราไปเก็บกบ
An ally has been defeated.
เคนเม็ดส้มนะ ฝั่งเรานะครับ
Dragon has been defeated.
An ally has been defeated.
ผมว่า late game ก็น่าจะสู้ได้อยู่นะเพราะว่า late game ฮีโร่อีลินเรามันแรงนะ อีลินนี่เจอทุกเกม หลุดแบนที่ไรเจอตลอดน่าเบื่อมาก <laughs> แต่อยู่ฝั่งเราก็โอเค <laughs> มันจะมาปาด แต่ผมชอบจินนาตรงที่ว่ารูปประคำท่าหนึ่งเนี่ยมันเด้งโดนฝั่งตรงข้ามแน่ๆนะครับผม ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่แบบว่าตอดได้ดีมากนะ
An enemy has been defeated.
มาปล่อยลูกประคำไปเรื่อยๆครับ คือเกมนี้มันก็ จินนามันก็แอบเล่นยากอยู่นะเพราะว่า โรมมิ่งฝั่งเรามันไม่ได้เป็นตัวแบบ CC หรือว่าตัวจับนะครับตัดเลือดไปเกมนี้
Our Slayer Lane tower is under attack.
มี หยานมีกบ
Our middle lane tower is under attack.
หยานมันจะมาล้วงป่าเราฮะ ยังไงยังไงหลบซิกแซกครับผมปล่อยลูกประคำไป เวลาเล่นจินนาก็กดตีธรรมดาด้วยนะครับ คือเวลาเรากด ulti แล้วเรากดตีธรรมดาด้วยเนี่ยตอนที่มันปล่อยลูกประคำไปครับมันแรงมากนะครับผมอ้าว กบตัวนี้จะตายครับผม ไอ้กบตัวนี้มันจะตายฮะมันอยู่ไหนมันอยู่ในย่านนั้น มันอยู่ในย่านนั่นแหละนะครับผม <laughs> เดินมามั่วๆอย่างนี้ผมก็ใส่ดิครับผมมาดิ ก็มาดิครับเอาแล้วไง
Keep an eye on the
ไงกบอยู่ในหญ้าครับผม
An enemy has been defeated.
มีฟิกอีก10 วิเดี๋ยวเปิด ulti ให้ late game นี่ ulti เร็วมากนะครับผม เอาฮายาเตะเอาสไลด์ติดหินครับผมแบบนี้ก็เป็นศพ
An enemy has been defeated.
โอ้โห ให้เราคิวมั้งเนี่ยเพื่อน
Your team has destroyed a tower.
รูปประคำเราก็ว่าแรงอยู่ นะ
Your team has destroyed a tower.
ได้แต่ assist นี่เดี๋ยวของช้านะครับผม มันมาว่ะเพื่อนกบมันมาว่ะเพื่อนระวังนะเอลิน ยังไง ตีป้อมไปเพื่อน ปล่อยลูกประคำต่อไปฮะ
Your team has destroyed a tower.
จะบู๊ไหมปล่อยต่อไปฮะผม มันมาสี่วิ่งครับผม <laughs> คูลดาวก็15 วินะตอนนี้ ยังเร็วได้กว่านี้นะครับ
Eye on Abyssal Dragon. Beware of the brush.
แต่ต้องกลับบ้านก่อนนะใช้มานาเปลืองมากนะฮะ
Let the universe breathe through you.
น่าจะได้ป้อมกลาง
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
เคนเม็ดส้มโหดจัดเปิดอันติ
Nice
เออ <laughs> โดนขอบ
You have defeated an enemy.
ลูกประคำ ตายไปเลยครับผม โอ้โห เราไม่ได้บู พวกนายก็ไม่ใช่บูนะ ไม่เป็นไรครับผม เพื่อนเราอยู่ตรงกลาง
Dragon and
ต้องให้อาต้าหรือไม่ก็ต้องให้เคนเข้าก่อนนะครับ
Cannoneers have spawned.
อ้าว เปิดตาเห็นกบว่าเพื่อน อ้าวเห็นฮายาเตะบนแมป ล้อมมันครับล้อม ไม่ต้องหนีครับผม
Ultimate.
On my way.
โอเคมา ผมว่าเกมนี้นี่ถ้าเราไม่พลาดอะไรก็ น่าจะสู้ไม่ยากนะครับ เดี๋ยวเราได้คาถาดูดเลือดก็น่าจะอึดมากๆนะครับเพราะว่าจินนาเนี่ยเวลาเปิดอันตีมัน ลด damage 25% นะ เอาเด้ เราอึดครับผมแต่เราวิ่งหาเพื่อน
Shut down.
เอาดิ
Shut down.
assist ไป7แล้ว โ
Beware of the brush.
อ้ ยังไม่ตายครับผม
An enemy has been defeated.
ปล่อยคลื่นลูกคลื่นเต่าไปหนึ่งทีแตก เดี๋ยวนะมันจะไม่ ulti ครับอิลูเมีย <laughs> ผมว่าแล้วมันต้องรอ ulti ใส่ผมเนี่ยครับ
Your team has destroyed a tower.
เติมเลือดก่อนฮะ คือตอนนี้เนี่ย team fight เราก็เยอะนะส่วนร่วมทีมเรานะครับ
My cosmic name is Varun.
คือฝั่งเรามันฆ่า 15 ผมมีส่วนร่วมไป 9 นะครับผมก็ อยู่เกือบทุก fight ขอเลเวล12ก่อน จะได้ ulti เต็มๆ
I
มา ulti เต็มแล้วนะฮะ cooldown ก็น่าจะเยอะแล้วนะตอนนี้นะครับ ไม่น่าจะแบบว่านานแล้วและ ulti
An enemy has been defeated.
โอเคเม็ดส้มเอาให้ เอาเดมาไหม คือถ้าสมมติว่าฝั่งตรงข้ามมันไม่เข้ามาทันทีเนี่ยผมก็ปล่อยลูกประคำต่อไปเรื่อยๆนะมันก็เจ็บนะครับ
Your team has destroyed a tower.
แต่ late game ไม่ค่อยเจ็บนะครับผม <laughs> ถือว่าเป็นตัวต้นเกมนะจินนา
Universal balance.
ปล่อยลูกประคำจากคลิปไปฮะ มีคาถาดูดเลือดแล้ว ยังไงยานเปิด ulti จะเข้าหรือเปล่า มันเข้าก็เปิดสู้ครับผม ยืนดงคนในบิดเอาดิ <laughs> โคตรอึด
Your team has destroyed a tower.
เกือบตายครับ คือตอนเราเปิด ulti เนี่ยก็
An enemy has been defeated.
ต้ องกล้าเล่นนะเพราะว่ามันเราจะอึดมากนะครับ ไม่น่ารอดนะเกมเม็ดส้ม
An ally has been defeated.
โอเค
Your team has destroyed a tower.
ผมว่าชิ้นต่อมาเดี๋ยวจะขึ้นเป็นจอเกาะเวทนะครับ เพราะว่าตอนนี้ฝั่งตรงข้ามมันเริ่มออกหนามาแล้ว
Seen this before.
มา ฝั่งตรงข้ามเกิดมาแล้ว คือตอนนี้เนี่ยผมกลัวตัวเดียวนะ กลัวมุหลาดเนี่ยครับ เพราะว่า late game มันปาดเราแรงแน่นอน อิลูเมีย ulti แล้ว ปล่อยลูกประคำไหมครับ ปล่อยลูกประคำตอดไป ปล่อยลูกประคำครับผม <laughs> จินนามก็เล่นอยู่แค่นี้ครับ เจ็บอยู่ เจ็บอยู่ กบอยู่ด้านข้าง รอนะ รอจังหวะให้แบบอาต้าเข้าไปก่อนอะไรประมาณนี้นะครับ ลูกประคำทีเดียวอิลูเมียเกือบแตกเอาดิ มันคุณได้บิดแล้ว เอาดีครับผม เราอึด
An enemy has been defeated.
เราอึดสุดๆ ช่วยด้วยเพื่อน
An ally has been defeated.
<laughs>
Bloodbath.
เอาดีไอ้กบตัวนี้มันจะเอาผม
Ultimate.
<laughs>
Ultimate.
เอาดีครับ ตอนเปิด ulti นี่โคตรอึดเลยนะครับคือเอาจริงๆถ้าสมมติว่าผมเล่นสายแปลกหน่อยก็ ออกดาบดูดเลือดเนี่ยตอนเปิด ulti เอ้ยเปิด ulti เพิ่มความอึดครับผม เราจะต้องไม่ตายครับ
Cannoneers have spawned.
น่าจะจบเกม เรียบร้อยครับผม ก็ถือว่า skin มันเท่ดีนะ skin นี้แต่เอฟเฟกต์อะไรไม่เปลี่ยนเลยเนี่ยก็ถือว่า ไม่ค่อยสวยนะ <laughs> แต่ถือว่าเป็นตัวละครหนึ่งที่เล่นแบบสนุกดีนะจินนานะครับ ถ้าแบบว่าเล่นเอามันเล่นเอาสนุกเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวละครหนึ่งที่ เล่นสนุกนะครับผมเพราะว่า บวกเข้าไปในวง fight ตลอดนะครับ MVP มา ต้นเกม assist ไปเยอะ รอดูนะครับว่าทำ damage ไปเท่าไหร่ เซตนี้ก็เล่นง่ายดีนะทำ damage ไป20กว่า นาคอทำไป8ครับผม <laughs> ยังไงก็เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมยังไงก็เจอกันนะฮะบ๊ายบายครับสวัสดีครับ